โอ้แต่งตัวแต่เช้าสิไปเลาะทางใดหัวหน้ามื้อนี้
ว่าจะไปรอดูเห็ดปวกเจ้าว่ามันออกหลายแน่
<laughs> สิไปก็ผู้ใดบ่ได้ไปนำได้สิไปเลาะยิงปลา
เออเดี๋ยวจะไปกับหลานนะกันไว้แล้ว
<laughs> ไปเลาะยิงปลากันเด้อสนะ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้กะ พาพี่น้อง มาเลาะเขื่อน จอบเบิ่งปลาอยู่เขื่อนนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ น้ำเขื่อนก็เริ่มนิ่งๆแล้ว ปลาก็เริ่มเข้ามา ในป่าไม้ยลาบ แผนการผมมื้อนี้ก็ ผมว่าสิ ขึ้นจอบเบิ่งน้ำไอ้ ปองปลาไม้ยลาบนี่แหละครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้น่าสิพอขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้พอดีครับพี่น้องต้นนี้ ไป โอ้ โห ได้ปองนั่งพอดีครับพี่น้อง นี่ เสียอย่างเดียว ระยะไกลไปจักหน่อย หวังฟุกเอาแล้วครับพี่น้อง มาเดี๋ยวนั่งซ้อมมึงน้ำกันก่อนดีกว่าครับพี่น้อง ถ้า บ่มีหยังเข้ามาก็จังหาหม่องไม้นั่งจอบ ผมว่าผมเห็นปลานิลครับพี่น้อง กำลังสิหนี หนีจ้อย มันเหลียวเห็นยากจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่า น้ำมันดำ ยังไม่ได้ไปแต่ว่ามันแห่งลงน้ำลึกครับพี่น้อง เลยเหลียวพอเห็นเป่าปานใด วัดดวงมึงได้มา พอเล็งแล้วมันบ่เห็นเป่าครับพี่น้อง เลยยังไม่ได้กล้ายิง รอจังหวะก่อนก็ได้ยังไม่ได้ไปอยู่ จังไหน สายแลนบ่อุ้ยแลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่สายแลนอยู่สายแลนอยู่สายแลนอยู่ อุ้ยดึงมาก่อนมันจะของมันจะของ อุ้ยผมว่าแม่นบ่ถือเห็นมันมิดเลยครับพี่น้อง โอ้ย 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 ห้อย เฮ้ยลูกดอกบ่ทะลุครับพี่น้อง แต่ว่า เอาอย่างไงผมว่าสิดึงขึ้นมาเลย เป็นได้บ่ มันสิหลุด มันสิหลุดบ่ เอาวัดดวงมึงมา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวเล็งก่อน ว่าสิเอาขึ้นมาดีบ่ โอ้ยใจนึงกั คันสิดึงขึ้นมากะย่ามันหลุดแต่สิลงเอากับน้ำเลิกอยู่ เดี๋ยวหามุมไว้ กระบอกคนบ่มีเอายัดใส่เสียนี่ละ เอาขึ้นมาเลย มา วัดดวงกันเลย ถ้ามานี่ก็คือยังได้กินแต่บ่มานี่ก็คือหลุดตุ่มลงไป เอ้ย จะเกาะจะเกาะ เกาะ จะเกาะจะเกาะ เดี๋ยว โอ้ยมาเกาะ เกาะเคี้ยอยู่นี่ครับพี่น้อง จังหวะดีๆว่าดีๆว่าดีๆ โอ้ย ได้กินจนได้ โอ้ พี่ครับพี่น้องเกือบโลกันแล้วตัวนี้ก็ได้ โอ้เดี๋ยวเก็บปลานั่งซ่อมกันต่อเลยดีกว่าครับพี่น้องแต่ปลาพวกเขาก็จังใหญ่ไปทางไหนไหม ปลาพวกเขาครับพี่น้องใหญ่ เป็นสีส้มนี่แหละถ้ามัน ได้ตัวแล้วปลามันน่าจะถือกินกันพวกเขามาอีกเลย เดี๋ยวผมมาสิมาจอบเบิ่งอยู่คลองนี่ครับพี่น้อง น้ำก็ เป็นน้ำดำบัดนึง เดี๋ยวขึ้นจอบอยู่ห่านนี่ครับพี่น้อง เพีย มีปลาเขามาเล่น นำคลองน้อยๆนี่ ไปลุยกันเลยครับพี่น้อง โอ้ ห่านสูงดีอยู่ครับพี่น้อง นี่กดนั่งดีๆก่อน โอ้น่าสิเป็น เอาหัวไม่เฮ็ดถิ่มไว้ครับพี่น้องได้ยินแล้วบอกให้ฟังอยู่ ผมเห็น ปลานิลครับพี่น้อง วนอยู่ คู่หนึ่งเด้อข้างแดงจึงครึ่ง ไปทางไหนล่ะ น้ำคุ้นๆนี่น่าสิแม่น ปลานิลตีเคียงครับพี่น้อง หายเลยครับพี่น้อง คางแดงๆนี่ผมก็ว่ามันแม่นแล้วว่ามันปลา เลาะหาตีเขียงแล้วเพราะว่ามันเข้าคูไหม ปลาตีเขียงแบบนี้ บ่ค่อยขึ้นผิวน้ำหรอกครับพี่น้องก็แม่นสิได้ ลองวัดดวงเบิ่งนั่นล่ะ เห็นตัวแล้วครับพี่น้อง คางแดงๆอยู่ใต้น้ำลึกๆเลย วนอยู่ในป่านี่ วัดดวงเลยมา จังไหนดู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 ครับพี่น้องโดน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 โอ้ อย่าของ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 เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย คางแดงจึงคืน โอ้ยน่าสิห้อยอยู่บินบินครับพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ของจ้อย อย่าของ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  มันสิได้เปียกมันสิได้เปียก โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พันเหรอ จังไดได้บ่ดูบ่ โอ้ย โอ้ยไปไปไปครับพี่น้องลงไปเอาข้างล่างหมดแล้วปะ เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ ถึงเสือกไว้ก่อนครับพี่น้องมันจะไปเกี่ยวไหม พันอยู่เดี๋ยวจ่อนี่ครับพี่น้องโอ้ย นี่โอ้ย นี่พันอยู่ไอ้ ปลายไม้นี่หน่อยนี่เดี๋ยว หาไม้ไผ่ หาไม้ไผ่เกี่ยวเอาก็ได้หรอก น่าสิ ถึงบ่ละไม้ไผ่ก็ได้ น้อยเดียว ก็อยู่ปลายบินบินหนึ่งได้ครับพี่น้อง น้ำกัด เลิกเติบไปเด้อนี่ก็ได้นี่เกี่ยวง่ายแห่งนี่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพัน ดึงออกมาก่อน โอ้ยกับตัวพันไหนแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย มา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  มามามาพี่ โอ้ย เอา นี่เป็นของเงาแท้บ้านนี่ หย่อนว่าอยากเปียก มา ขึ้นมาเทิงพี่ พี่ ผีเด้อครับพี่น้องปลาตัวนี้ ผมว่า มีเกือบ2 โลพุ่นแล้วครับพี่น้องนี่ โล 6โล7พุ่นละโอ้ ถือว่าหมานเอาจังใดบาดนี้หมาน2ตัวจังสิแล้วก็ เมื่อเลยดีกว่าครับพี่น้องผมว่ามันหมานคักแล้วล่ะไป กลับเลยครับพี่น้อง เป็นยังไงผู้ไปเก็บเห็ดอ่ะหมานบ่โอ
หมาตัวได้ตั้ง 8 ขีด
้ โหบ่ธรรมดาตัวนี้
เป็นไงได้ปลาอะไรมา
ได้ปลานิลมา2ตัวนี่
อุ้ยเอามาชั่งก็ได้
เอา
ชนะเห็ดวะ
บ่แม่นตัวน้อยๆเด้อ2ตัวก็ได้ผู้ไปหาปลานั่น เอาสั่งเบิ่ง ว่ามันสิมี3โลเป็นอย่างต่ำล่ะนี่
อุ้ย ยกไม่ขึ้น
<laughs> เป็นได
เท่าไหร่
3โล
2 ตัวนี้3 โลเหรอ
2ตัว3โลเลยเหรอ
ปลานิลทั้งคู่เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้บ่ถึง <laughs> โอ้บ่ถึง3โลซ้ำครับพี่น้อง
2 โล 7
2 โล7 3ตัวโอ้ยสะออนเห็ดปวกเพิ่นเด้ว่า
นี่มันอยู่ในนี้ด้วยนะจ๊ะนี่
เบ้ ยพี่ว่า สั่งแล้วบ่เห็ดปวกเพิ่น
<laughs> ชั่งแล้ว8 ขีด
โอ้ได้8ขีดเกือบพอโลตัวนี้โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดากระซั่นเฮ็ดอันนี้กินเนี่ย
อะไร
ไอ้ตัดหัวปลาคอใหญ่ไอ้ปลาคอเพิ่นว่าปลานิลใหญ่ไหมหนึ่งใส่กับเห็ดปวกจักหน่อย
เออ
นี่สิแกงบ่ขอหนึ่งจักหน่อยนะ
เอางั้น ได้อุ้ยได้หลายอยู่
เอาจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ่ายกินหนึ่งเห็ดปวกนำกันก่อนนะครับพี่น้องจักคราว
ได้หลายก็เห็นโดด
ว่าให้ซ้ำนี่นึงบ่นี่
กินคนเดียวหนึ่งเนาะ
เห็ดปวกผมกับพี่น้องเพิ่นให้ผมซ้ำนี่นึง
คนจะไว้แกงแบ่งกันตัว
คือที่เหลือเพิ่นสิไว้แข็งซั่นหมดแล้วโอ้หัวปลานิลใหญ่พี่เด้อตัดเอาเครื่องโต
<laughs> ก็ผุมันได้พุงเนาะ
ที่เหลือเอาไว้เฮ็ดหยังที่เหลือ
เอาไว้ทอด
โอ้เอาไปทอดกินมื้อซั่นครับพี่น้อง ผักก็หาได้ซ้ำนี่ละ ได้แค่ยอดบวกๆแค่นี้ละแล้วก็
นี่ไงมีเห็ดแล้ว
มีเห็ดปวกแล้วนี่
ไว้นี่นะ
เบิดแซ่บอยู่นี่ล่ะ
อุ้ยมันจะล่วงร่องไหมล่ะ
บ่ล่วงดอก
เทินกันไว้
เบิดแซ่บอยู่นี่ละอยู่กับไอ้
อ่ะ
เห็ดปวกนี่แหละครับพี่น้อง
เอาโรยรสดีเยอะๆเลยนะ
โลด โลดแล้วมันสิบ่เค็มหมดล่ะ
อุ้ย
อุ้ยแมงลงแมงลงนี่จิ้มออกเนี่ย
ไหนอ่ะ วาย
แมงเพิ่นก็หลายๆเด้ครับพี่น้อง
แมงตัวนี้ด้วยอ่ะอุ้ยผงมันเป็นผงอ่ะ
แมงขิวพร้อม เอาบาดนี้ มื้อนี้เอาจัก
40ได้ปะ
40เลยบ่บ่ต้อง40ดอก
เอาเท่าไหร่
35นาที
ก็ได้
คิดว่าสิพอดีเนื้อหวานๆเนาะ
เออ
เอา ถ้าบาดนี้เร่งไฟขึ้น30นาทีผ่านไป น่าจะ โอ้ย เฮ้ยเป็นแนวใด
อู้นี่แกมแตกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วก็ย่อมา เห็ดปวกเละบ่ละบาดนี้
คว่ำเลยนะ
เอาความเลย จวก เอ้ยเห็ดปวกข่อย <laughs> เห็ดปวกข่อยแตก กระจื้อกระจื้อเลยอะเอาไอ้ต้อมเห็ดปวกให้ข่อยแหน่ <laughs> เบ้ยเบิ่งนะพี่น้องปลาไหม
ไหนล่ะนี่มันอยู่ฝั่งนี้นี่
ต้อมไป
อ่ะ
ต้อมไป พี่แจ่วมีหยังแหน่เนาะนี่ แจ่วครับพี่น้อง โอ้ มีหยังเนาะนั่น เบ้ย พี่ครับพี่น้อง มีหยังเพิ่นบุนี่ นี่ หยังนี่
เห็ดโคนต้มน้ำปลา
เห็ดโคนต้มน้ำปลา โอ้ย <laughs> ทางกำแพงมันกินจังซี่บ่ <laughs> ต้มน้ำปลาสูตรใดอีกเนาะบาดนี้ เอ้ย มีฮอดบักนาว เฮ็ดจั่งใด
เอามะนาวบีบใส่
เอาบักนาวบีบใส่ บีบใส่นี่นะ
ใช่
อันนี้โหยหอมแล้ว โหยแจ่วพร้อม เอ้ย คักแล้วบาดนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นแต่งที่อิหยังก็เห็ดปวกแช่น้ำปลาเพิ่นก่อน เอาโรยหอมชีใส่ไป เนาะ บาดนี้ โอ้ เห็ดปวกข่อย เอา มา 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 มาครับพี่น้อง
โอ้
มาบาดนี้ฝนมาพร้อมแล้วครับพี่น้อง เออ ฝนมาโลด แฮงกินข้าวแซ่บ ฝนรินนี่ นี่ เอา พร้อม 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 มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อบาดนี้ จกข้าวน้อยโพด โอ้ ขอลองไอ้แจ่วมันหยังก่อ หลง
ต้มน้ำปลา
ต้มน้ำปลา ต้มเห็ดปวกต้มน้ำปลา เคยเห็นแต่ปลานิลนึ่งน้ำปลา นี่ต้มน้ำปลา
เห็ดโคนต้มน้ำปลา
เป็นแบบว่า คือจั่ง
ขาดปลาแดกเหรอ
คือจั่งซุป คือจั่งหยังนี่ล่ะ แล้วก็ได้กินบักนาวหอม แปลกดีกันครับพี่น้อง ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง เอา
เอา
ของแซ่บเจาะพุงก่อนเลยพี่เบื้อ
ไม่ร้อนมือเหรอ
ฮ้อนเลยเนาะ สิเหลือบ่ มา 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 แซ่บๆ ครับพี่น้อง แซ่บๆ คนสิแย่งก่อนนี่
นี่
เห็ดปวก กินกับแจ่ว โอ้ เห็ดปวกก็แซ่บแล้ว โอ้ คักอีหลี หิวข้าวก็บ่อยาก ยอดบักบวบ รอบใดรอบนั้นครับพี่น้อง ยอดบักบวบนี่ จนป่งบ่ทันแล้วล่ะ
ฝนมันลงดีอยู่หรอก แตกออกไวอยู่หรอก
ต่ำๆ เพิ่นบ่ป่งแล้วครับ เพิ่นไปป่งสูงๆ แล้วนะ เด็ดดู
กินเช้ากินเย็นสิ
แต่ปลามารอบใดก็เด็ดแต่ยอดบวบ จนมันบ่เป็นหน่วย
โคตรมันล้ำเลย
มันขนาดนี้พี่น้อง ปลายำ โอ้ย เบิ่งลูก เบิ่งบ่ทันแล้ว เข้าปากก่อนแล้ว นี่มันหนึ่งเฮ็ดกล่อง
อุ้ยตกใจ
ยังอ่ะโอ้ย
จิ้งจก ดีได้มันมาขี่ใส่
อีเกียมก็สิกินน้ำบาดนี้ ยาได้หิวเก่าจับกินมาอีเกียมนะ
อืมอัน นี่ดีกว่า
มันเพิ่งทักว่าบ่
อืม นี่น้ำให้สดของ
ขอซดน้ำน้ำเนี่ย
อืม
โอ้ ลองคอ ลื่น โอ้โหฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตกพุ่งไปก้อนหนึ่ง โอ้ นี่มันติดแมงไม้หลายครับเด้อ โอ้ ฝนแห้งขึ้นเรื่อยเลยครับพี่น้อง
นอนสบาย
นำลงมาเลย
ไปไต่กบไปแล้วทีนี้นะ
ครบงามนี่
<laughs>
มันไหวแล้ว เอาเบิ้ลได้อยู่มันฮ้อน
เอาช้อนแตะ
ฮ้อน แซ่บ แซ่บบ่มีหม่องติสุดยอด ยกโป้ให้เลยครับพี่น้องเมนูนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับผม ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง
เหลือ แล้วบักหลาย